ดอกลำโพงมีตรงไหนบ้างเนี่ย ฮะ มันอยู่ตรงไหนบ้างดอกลำโพงพี่
นี่ไง
มีตรงนั้นแหละดอกหนึ่งที่ผมมองเห็นอยู่เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูดอกลำโพงที่ช่างเอี่ยวซุกเอาไว้ นี่กันหนึ่ง เออ
เนี่ย
ตรงไหนอีก
ขาดแล้วข้างบน
เบียดอยู่ข้างบนเหรอ
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
โอ้โห
เปียกน้ำ จะเปลี่ยนใหม่แล้ว
ขาดหมดแล้ว โอ้ มันขาดหมดทุกดอกเลยตัวเนี่ย
ใช่จะเปลี่ยนใหม่อยู่ สั่งแล้ว สั่งเขาแล้ว
ข้างหลังมีไหมลูกพ่วงมีไหม
ไม่มีมีแบบนี้
ข้างหน้ามีไหมกันชนมีไหม
นู่นไง
อ๋อที่คุมผ้าไว้นะ
เออ
เออว่าอยู่ถ้าเกิดไม่มีอันนี้คุมมันจะดังดีกว่านี้ เต้นให้ดูหน่อยเนียงทัด อะไรทำเสียงอะไร
เอ๊ะ
เอา ลืมเปิดน้ำออก เออ ปกติในกระบะพี่เนี่ยมันเปิดน้ำออกได้ใช่ไหม
นี่แหละ โอ้
เปิดพับสายยางเอาไว้ไง
ใคร
ข้างหลังมันไหลออกไหม
ไม่
ออกมานี่หมดเลย นี่ไงตู้ลำโพงอีกอันหนึ่ง
มีตู้เบส
อ๋อเนี่ยเสียงเบสตึ๊บๆนี่ตรงนี้ ข้อดีของตู้เบสช่างเหี่ยวครับเก็บเห็ดกินได้ด้วยครับเนี่ย กำลังมีเห็ดขึ้นเลย แล้วนี่มันจะไม่เปื่อยเหรอ
ฮะ
เปื่อยก็ทำไม
กำลังตีใหม่อยู่
อ๋อตีใหม่
เอาเอาดอกไปทำอยู่
เอาดอกไปทำอยู่
โอ้น้ำเต็มเลย
ใช่ น้ำในกระบะเต็มเลยอ่ะ ลืมเปิดออก
ไม่ได้เปิดออกมันพับ
เมื่อกี้ผมขับมาเป็นระยะทางก็ ประมาณจากสารคามมาก็เป็นร้อยโลนะขับมาจากบ้าน ถอยเสียบพ่วงเองเลยครั้งเดียวเลยเนาะถอยเสียบพ่วงมา
เลยนะ
ตอนที่ถอยผมถอยเสียบพ่วงเนี่ยครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวแต่พี่ท็อปไม่ได้เปิดกล้องเลย
เออ เอาเหรอโอ้ก็ว่าอยู่มันมีกล้องช่วยใช่ไหมเวลาเราถอยอ่ะ
ใช่ แต่เสี่ยท็อปไม่ได้เปิดกล้อง
ไม่ได้เปิดกล้อง รถคนดังครับไปไหนเขาก็ถ่ายครับ เวลาวิ่งตามถนนนี่คนถ่ายเต็มเลยคันนี้ เวลาล้างใช้น้ำยาอะไรล้างเนี่ย
น้ำยาซีพี
อ๋ออ๋อ ซีพีที่เขาโฆษณาน่ะ
ใช่
ที่พี่โฆษณาน่ะ
ใช่
ล้างไม่ต้องไม่ต้องเช็ดเลยไม่ต้องลูบเลย
ไม่ ถ้าเป็นเครื่องอัดฉีดนั่นนี่ครับภาพอย่างเงี้ยออกเลย
ก็คือ ไหลออกเองเลย
ใช่ไหลออกเลย
ก็ว่าอยู่ทำไมขยันล้างแท้วะ
ถ้าน้ำดำๆพวกอะไรดำๆเนี่ยออกหมดเลย
สั่งได้ที่ช่างเอี่ยวครับน้ำยาซี
ใช่
พี น้ำยาล้างรถ ซี พี สั่งใน TikTok
TikTok แอปดำแอปดำมันมีอยู่หน้าที่ปักหมุดไว้อยู่
แอปดำ แอปต่อต่อ
กดเลย
สั่งได้เลยล้างรถดีของแกอยู่ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ